ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นะสัทธาโสทิ ภวันตุเต ประนมมือไว้ประนมมือไว้ให้พระสงฆ์พิจารณานะ ปฏิสังขาย
โยนิโสปิณปาตังปฏิเสวามิ
อายมเสียสังเสสัง
เสสัง
เสสังนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอส่วนที่เหลือเป็นมงคลนี้เอาไปทาน ในวันนี้ คุณโยมโรลันคุณโยมนุช ได้นิมนต์พระสงฆ์ จากวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ทำพิธี เจริญพุทธมนต์ สวดมนต์ฉันเพล แล้วก็ เพื่อเป็นการเปิด กิจการอย่างเป็นทางการ โดย นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคล แก่ร้านในขณะเดียวกันก็ได้ชักชวนญาติสนิทมิตรสหาย พี่น้อง ทั้งพี่ทั้งน้อง ที่รู้จักมักจีคุ้นเคยกัน มา ร่วมอนุโมทนา
พระพุทธเจ้า เคย ให้พระสารีบุตรเนี่ยแสดงธรรม ตอนที่พระสงฆ์ได้ฉันเสร็จอย่างนี้แหละ พระสารีบุตรได้กล่าวสัมโมทนียกถา ว่า <coughs> คนที่ ทำบุญ มีอยู่ สี่ประเภทด้วยกัน นะ หนึ่ง คนที่ ทำบุญด้วยตัวเองด้วย ชักชวนคนอื่นทำบุญด้วย ประเภทที่หนึ่งนะกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง คนที่ ทำบุญด้วยตัวเอง แต่ไม่ชักชวนคนอื่นทำบุญ ในกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม คนที่ ไม่ทำบุญด้วยตัวเองแต่ชักชวนคนอื่นทำบุญ นี่กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ ไม่ชักชวนใครด้วยและฉันก็ไม่ทำด้วย สี่กลุ่มนะทีนี้ทั้งสี่กลุ่มนี้ก็มีอานิสงส์แตกต่างกันด้วย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม คนนั้นเขาจะมี ทรัพย์ด้วย แล้วก็มีบริวาร ญาติมิตรด้วย พูดง่ายมี เครือข่าย ทุกวันนี้เขาเรียกว่า มี มี network ส่วนตัว network ทางสังคมมีเพื่อนมีฝูงมีญาติสนิทมิตรสหายนี่เขาเรียกว่าทำบุญด้วยตัวเองด้วย ชักชวนคนอื่นทำบุญด้วย เหมือนกับคุณโยมโรลันโยมนชวันนี้นะ ได้ชักชวนญาติสนิทมิตรสหายมานี้ นะ ก็คือว่านอกจากเราได้ ทำบุญตามตามธรรมเนียมตามประเพณี ของชาวพุทธ ที่เราถือว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชน แล้วเราก็นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ทำการเปิดร้านเอาฤกษ์เอาชัยนี้
หลวงพ่อได้เอามาแจกบ้างไหม
นะก็เรายังเรายัง ต้อง นะทำอีกหลายๆอย่างหลายๆส่วนที่เราจะ ได้ทำกัน นอกจากนอกจากที่โยมทำเป็นการสนับสนุนบุญกุศลให้ตัวเองชักชวนญาติมิตรบริวารมาแล้วส่วนหนึ่งนั้นก็คือ โยมได้ช่วยหนุนนำพระศาสนา เมื่อวานนี้อาตมาไปเดนฮาร์กวันนี้มาที่นี่ วันก่อนนู้นไปโฮปดอกอะไรอย่างเงี้ย คือหนุนพระศาสนาไปได้เรื่อยๆอย่างนี้ คนนี้หนุนหน่อยหนึ่งคนนั้นหนุนหน่อยหนึ่งคนนั้นหนุนหน่อยหนึ่ง พระศาสนายังอยู่ได้ในโลก ให้พระพุทธให้พระสงฆ์ได้มีบทบาท ให้พระศาสนายังตั้งอยู่ได้ เมื่อพระศาสนาตั้งอยู่ได้พระศาสนาก็ยังเป็นประโยชน์ต่อ ชาวพุทธต่อมนุษยโลก อายุของพุทธศาสนาดำรง อยู่ได้ตลอด สองพันหกร้อย ปีก็เพราะว่า มีคนอย่างโยมนุชที่ได้ทำบุญกุศลได้สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมพระศาสนา ทุกๆภาคส่วนทั้งส่วนที่เป็นศาสนพิธีทั้งส่วนที่เป็นกิจกรรมของทางวัดอย่างนี้แหละ นะก็ขออนุโมทนา นะ ขออนุโมทนากับคุณโยมนุชคุณโยมโรแลนด์และคณะญาติสนิทมิตรสหายคณะศรัทธาญาติโยมทุกๆท่าน ที่ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านมาร่วม งานในวันนี้ขอพลาอานิสงส์แห่งการทำบุญ ในวันนี้จงเป็นพรเป็นคุณงามความดี ย้อนตอบสนองให้คณะเจ้าภาพ คุณโยมนุชคุณโยมโรลัน และคณะญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีสุขภาพดีมีเงินทองไหลมาเทมาทำมาค้าขึ้นมีอายุวันนะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสอนธรรมสารสมบัติจงทุกประการด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
อาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยธา
สัพพิติโย
วิวาชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิงคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังโว
เอาผ้ามา
ขอบคุณค่ะ
เออเดี๋ยววางไว้ก่อนโยมนุชโยมนุชเดี๋ยวมารับ
มีอยู่หนึ่งเดียวนะนี่ มีหนึ่งเดียวนะนี่
เปิดบ้านสิคะ
อืม
ไปเอาในโบสถ์เลยนะคะ
อืม อืม
เออ
หลวงพ่อยกเกิดวันเสาร์เลยค่ะ
อืม
ไปขุดในโบสถ์เลยค่ะ
โยมเจ้ยจะไปเอาอีกก็ไม่ได้แล้ว <laughs> สาธุสาธุ
ครับ
จ้า
สาธุ
จ้า มา มา มามา
สวัสดีค่ะคุณซอ สลีนะสวัสดีค่ะลูกอยู่ตรงนี้แล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นางกวักค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คนมาเดินเยอะแล้วนะ